สวัสดีครับ พี่น้องที่กำลังชมช่องศักดา channel นะครับ วันนี้มาทักทายนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมแล้วนะครับ กลางปีเข้าไปแล้วครับ อ่ะ อ่ะ หลังจากห่างหายไปหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เนื่องจากว่า เอ่อ เป็นผู้โชคดีครับ เพิ่งพักฟื้นนะครับ หายดีแล้วล่ะครับ เป็นผู้ติดเชื้อโควิดครับ <laughs> ก็ยังไงก็ฝากพี่น้องนะครับ ดูแลสุขภาพ ในเรื่องราวของโควิดนี้ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ยังอยู่เป็นโรคประจำท้องถิ่นนะครับ เป็นก็ต้องรักษานะครับ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่น้องที่ให้กำลังใจมานะครับ หลังจากกักตัวไปสิบมื้อครับ <laughs> สิบมื้อครับ เนาะ ตอนนี้หายดีแล้วครับ อ่ะ ก็ได้ผลิตภัณฑ์ดีๆครับ มาดูแลนะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือสมุนไพรหมอเสงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากไว้นะครับ นานาถ้าใครที่ยังไม่ติดหรือว่าติดแล้วนะครับ ก็ฝากไว้เลยนะครับ สมุนไพรหมอเสงตัวเนี้ยผสมกระชายขาวเนี่ยดีมากครับ โคยูวันนะครับ โคยูวัน ถ้าอยากทราบรายละเอียดก็นะครับ ทักมาส่วนตัวได้นะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่ให้กำลังใจนะครับ ในการที่กักตัวอยู่ สิบวันนะครับ ตอนนี้ก็ไปทำงานได้แล้วครับ วันนี้ส่งงานได้เหมือนเดิมครับ อ่ะ ก็ขอบคุณหลายๆอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อที่กดติดตามกด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ศักดา channel นะครับ สู้ไปนำกันเด้อพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังเฮ็ดช่องอยู่คือกันนะครับกำลังทำช่อง YouTube นะครับ ก็เราให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณกำลังใจทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ทำงานได้ปกติแล้วครับ หายดีแล้วนะครับ แข็งแรงแข็งแรงเหมือนเดิมครับ ก็คงจะได้ออกหมายแล้วทีนี้นะฮะจะได้ออกหมายทำคลิปให้นานาได้ชมเพื่อความบันเทิงต่อไปนะครับ ก็ฝากนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ศักดา channel ครับ ก็ไม่มีสิ่งอื่นใดนะครับ นอกจากคำขอบคุณที่จะ ให้พี่น้องเนาะครับ ก็ขอบคุณอีก หนึ่ง เทื่อหนึ่งนะครับเนาะ อ่ะถือว่าเฮาให้กำลังใจกันและกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็ที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อ คลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ส่วนมากคลิปที่ทำก็เป็นคลิปหลากหลายนะครับ ถือโอกาส คิดคอนเทนต์อะไรได้ก็ทำให้ พี่น้องได้ชมนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับแวะมาเยี่ยมเยือนคอมเมนต์นะครับ ถือโอกาสนะครับ กราบขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องที่อยู่ไกลอยู่ไกลที่หูจักกันบ่หูจักกันเข้ามาหูจักกันตั้งสื่อโซเชียลนี่แหละครับ เป็นการแบ่งปันความรู้นะครับเป็นการแบ่งปันความสุขนะครับเป็นการแบ่งปัน วิธีการในการทำมาหากินหลายๆรูปแบบนะครับแต่ละท่านก็ไม่มีดราม่านะครับก็สุดยอดครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการติดตามรับชม วันนี้ก็ถือโอกาสได้ พบปะกันแค่นี้นะครับหายดีแล้วครับพี่น้อง โควิดมันทำอะไรเราไม่ได้ <laughs> มีสิทธิ์ติดทุกคนนะครับ ที่ติดแล้วนะครับก็ ติดอีกได้นะครับนะอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทนะครับ ก็ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมแมสนะครับแมส ปิดตลอดนะครับปิดตลอด วันนี้ผมเองนะครับก็ไม่ขาดนะครับแมสเนี่ย วันนี้อยู่ในรถนะครับ เพิ่งจะขึ้นงานเสร็จนะครับกำลังจะไปส่งงานนะครับถือโอกาสทักทายพี่น้อง ช่วงเช้าๆนะครับก็กราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับดูแล้วก็กดติดตามกด Subscribe นะครับ ศักดา channel ครับดันดันเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่ะขอบคุณหลายๆครับสำหรับมื้อนี้ พบกัน แค่นี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นนะครับวันนี้อาจจะได้ออกหมายครับเสร็จงานเสร็จเร็วก็ได้ออกหมายนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับศักดา channel สวัสดีครับ